ระวัง
หนี มิฉะนั้นนายกำลังจะเสียเวลา
เป็นอะไรไป
พฤกษาศักดิ์สิทธิ์คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมด
อะไรนะ เช่นนั้น นั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมต้นไม้ดึงดูดดอกแดนดิไลออนมา
เร็ว อสูรจะไม่ปล่อยให้ใครก็ตามเห็นธาตุแท้ของมัน
เงาหลบหนี เสื้อคลุมทมิฬ
สายแร่มังกรหิน
นี่คือ
ด้วยเวทมนต์ธาตุดินที่น่าเกรงขาม วิญญาณของฉันจะพบกับความสงบถ้าฉันสามารถโค่นอสูรนี้ได้ ออกไปเดี๋ยวนี้ คุณยาย
กลิ่นอายของเธอแข็งแกร่งมากกว่าของผังไหล
คุณยาย
มันเป็นกับดัก ฮันเตอร์ถูกคนภูเขาฆ่าตายเพราะว่าความโลภของพวกเขา สิ่งมีชีวิตทุกตัวที่ตายและเลือดที่พวกมันหลั่งออกมาจะกลายเป็นสารอาหารอร่อยสำหรับลินเดนศักดิ์สิทธิ์ยักษ์สีม่วง ไม่เคยคิดเลย ว่าคนร้ายตัวจริงก็คือต้นไม้ที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัย ผีเสื้อราตรีฟินิกซ์ มันไม่ได้ขัดขวางมนุษย์ มันรู้ว่าลินเดนศักดิ์สิทธิ์ยักษ์สีม่วงคืออสูร มันพยายามปล่อยให้เหยี่ยวเวทมนต์สีขาวทำลายมัน
คุณยาย
อย่าไปตรงนั้น ทุกคน ออกไป รออะไรกันอยู่ล่ะ วิ่งดิ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ